ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมู่นะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 4 ธันวาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 11 โมงกับ 40 นาทีนะครับ ก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เราก็ได้วิเคราะห์ได้คุยกัน 6 คู่นะครับ 6 คู่ ปรากฏว่าเราไปเข้าเอาคู่ดึกครับ 2 คู่ดึกในรอบตี 35 นาทีนะครับ ก็คือลีดส์สามารถพลิกเอาชนะเชลซีไปได้ 3-1 นะครับ แล้วก็ พี่ๆนะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็ทำได้แค่เสมอแบบน่าแพ้ต่อ แมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับ ก็เสมอกันไป 1-1 ครับ เราไป win กัน 2 คู่นะครับ ส่วน 4 คู่แรกนะครับ 4 คู่แรกก็ต้องบอกว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายนะ ไม่ได้เหนือความคาดหมาย อย่างคู่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับ อาร์เซนอลมาได้ประตูที่ 2 เนี่ย ทดเวลาบาดเจ็บไปตั้งหลายนาทีแล้วนะครับ จริงๆเนี่ย เหมือนส่งสัญญาณ <laughs> ให้ปืนใหญ่ยิงอีกเม็ดนะครับ จริงๆมันควรจะจบ 1-0 นะเพื่อนๆนะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคู่ที่ 2 นี้ก็น่าผิดหวังครับ ไบรตันเนี่ยตอนผมคลิกเข้ามาดูเนี่ยไบรตันนำ 2-0 นะยังไงก็ นอนมาแล้ว คิดว่ายังไงอย่างแย่ที่สุดเนี่ยถ้าโดนก็คงแค่หูเดียวแล้วแหละ เพราะมันนำห่าง 2-0 แต่ที่ไหนได้ครับ จบเกมไบรตันแพ้เฉยเลยครับ แพ้ต่อทีมเยือนแอสตันวิลล่าไป 3-4 นะครับ ในขณะที่คู่เบอร์ลี่เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ มันออกเบียดนะครับ ออกเบียดพาเลตก็เฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 แล้วก็ไอ้คู่ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคู่วูฟนะครับ เห็นไหม ราคาฟอเรสเนี่ย เหมือนมันจะไม่ได้สุดท้ายเนี่ย เห็นไหมวูฟมันก็แพ้จริงๆอะครับ ราคาแปลกแต่วูฟแพ้ตลอดนะ อย่างที่เราเกริ่นในบทวิเคราะห์แล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าในมุมมองผมเห็นผลแล้วมันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะ มันก็อยู่ประมาณทรงนี้เพียงแต่ว่า อย่างคู่เบอร์ลี่เราก็มองว่าโอกาสเสียหูเดียวมันก็ เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ ในขณะที่คู่ผิดหวังที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นไบรตันครับ ไบรตันกับเบนฟอร์ดเนี่ยที่มันน่าจะเป็นเราอะที่เข้าวิน <laughs> แต่ว่าลูกกลมๆเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลในรายการอื่นๆนะครับ ในพรีเมียร์เราว่ากันไปหมดแล้วเนาะคืออาร์เซนอลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ไบรตันแพ้วิลล่าไป 3-4 เบิร์นลี่แพ้กับคริสตัลพาเลซ 0-1 วูฟแพ้กับฟอเรสต์ 0-1 ลิเวอร์พูลเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 ลีดส์พลิกเอาชนะเชลซีไป 3-1 นะครับ ในขณะที่ลาลิก้าสเปนครับเรอัลมาดริดก็ยังฮึดเต็มที่นะครับ บุกไปถล่มแอตบิลเบาไป 3-0 ในศึกเดฟเวโพคาวนะครับสตุตการ์ดบุกไปเอาชนะโบคุม 2-0 ไฟบวกเล่นในบ้านเอาชนะดามสตัด 2-0 เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับบุกไปทำได้แค่เฉือนชนะยูเนียนเบอร์ลิน 3-2 แล้วก็สิงห์เหนือฮัมบูร์กครับ ทำได้แค่เสมอกับโฮสไตน์คิวไป 0-0 นะครับ ในโคปาเดเลสเปนนะครับ อัลเมเรียบุกไปแพ้ให้กับเอลเดนเซ่เลยครับ1-2 สปอร์ติ้งกีคอนบุกชนะมิลานเดส 2-0 เรียวมูเซียนะครับพลิกล็อกเอาชนะคาดิดไป 3-2 เลโอเนซ่านะครับก็ถล่มอันดอร่า CF ไป 4-2 ตาลาเบล่าครับพลิกเอาชนะมาลาก้า 2-1 แล้วก็เบียริวครับโอ้โหต่อเขา2ลูกครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับเอนโตเนโนครับ 0-0 เห็นไหมนี่แหละคือโคปาเดเล พิษของมันเป็นแบบนี้นะครับ เรอัลเบติสครับบุกไปเอาชนะ ตอเลน CF นะครับ 4-1 เนี่ยบทจะยิงมันจะยิงกระจายอย่างนี้นะครับ คิโรนาครับบุกไปแพ้ให้กับโอเลนเซ่เลยครับ1-2 เรียวโซเซดัดบุกไปเอาชนะ เลอุสเดปอติวนะครับ 2-0 นะครับ แล้วก็ เอลเช่นะครับบุกไปทำได้แค่เสมอควินทาน่า 1-1 เลบันเต้ก็บุกไปทำได้แค่เฉือนชนะซีเอซ่า 1-0 เออีบานะครับบุกไปชนะปอนเตเพตา 3-0 นะครับ ในโคปาอิตาเลียนะครับอัตแลนตาก็เปิดบ้านไล่ถล่มเจนัว 10 คนไป 4-0 นาโปลีครับกล้าเสมอกับกายาลี่ 1-1 นะครับ ในขณะที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานก็ไล่ถล่มเวเนเซียไป 5-1 นะมีนาโปลีที่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ ส่วนอัตแลนตากับอินเตอร์มาตามคาดนะครับ ดัชคัพนะครับสวอลเล่นะครับก็แพ้ให้กับเอเซอักมาไป 1-3 ในสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับฮาร์ตเสมอคิวมานอก 1-1 เซลติกครับเฉือนชนะดันดีได้แค่ 1-0 ฟันเคิร์กเสมอกับมัตเทอร์เวล 0-0 แล้วก็กาลาสโกเรนเจอร์ครับจริงๆด้วยนะครับ บุกไปทำได้แค่เสมอกับดันดียูไนเต็ด 2-2 อาเบอร์ดีนก็เสมอกับเซนเมเลนไป 3-3 นะครับ ในเดนมาร์กครับ FC โคเปนเฮเกนครับบุกไปเอาชนะเอสเบิร์ก 4-2 วีบล็อกครับเล่นในบ้านถล่มเวเจนไป 4-1 อังกฤษจอห์นสโตนเฟนโทฟี่นะครับ ครูเล็กซันดาก็เสมอกับสต็อกปอร์ตไป 1-1 นะครับ ในชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับ เซลังงอก็เสมอกับ เซบู FC ไป 1-1 แทมปิเนตโลเวอร์ครับเฉือนชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 3-2 แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับคองอันฮานอยนะครับ 1-1 ก็บุรีรัมย์เหลือผู้เล่น 10 คนนะครับ ฟุตบอลซีเกมชายนะครับแข่งที่ไทยเนาะ เวียดนามครับก็เอาชนะลาวไปได้แค่ 2-1 ครับเป็นต่อ 2 ลูกครึ่งนะครับ ในขณะที่ทีมชาติไทยเรานะครับก็ U22 แพ้กับติมอร์เลสเตเลยครับโอ้โห ทีมชาติไทยแพ้ ถึง1-6ครับโอ้โห มันลงผลผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คงไม่ผิดนะเพราะว่าผมก็แคปมาเลยนะครับ ผมไม่ได้ตามด้วยนะนี่มาตกใจเพราะเห็นผลเนี่ย ว่าทีมชาติไทยเราแพ้ถึง1-6ครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนาะครับ อ่ะทีนี้ไปที่ไทยแชมเปี้ยนชิพนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดก็บุกไปแพ้ให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ด2-3 มหาสารคาม FC ครับก็ถล่มตราด FC ไป 5-1 ชัยนาทฮอร์นบินนะครับแพ้ให้กับปัตตานี FC 0-1 หนองบัวพิษ FC เอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป1-0นะครับ นี่คือผลเมื่อวานนี้ผลเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลเหลือน้อยมากนะครับแต่ว่า ก็มีคู่ใหญ่นะต้องเรียกว่าคู่ใหญ่ <laughs> เพราะมันมีคู่เดียวนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตี 3นะครับแมนยูเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดครับก็เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็เขายกให้แมนยูวันนี้เป็นต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ ในเกาโชซิลิบีอิตาลีตี 1:30ยูเวสตาเบียเล่นในบ้านเป็นต่อบาลี่ครึ่งลูก ฮอลแลนด์2นะครับในเวลาตี 2เนี่ย เดอะกราฟคัพครับจะบุกไปต่อวิเทสปอปานะครับ ในโคปาอิตาเลียนะครับโบโลญญาเล่นในบ้านเป็นต่อปาม่า1ลูก แล้วก็ปีศาจแดงดำเอซีมิลานจะบุกไปต่ออินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอปอปานะครับ โปรตุเกสลีกคัพนะครับปอโต้เล่นในบ้านเป็นต่อวิกตอเรียกิมาไลส์ลูกครึ่งนะครับ เดนมาร์กคัพก็มีคู่เดียวครับมิดทิแลนด์เล่นในบ้านเป็นต่อนอตเจนแลนด์ลูกควบลูกครึ่ง ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับ วันนี้หนำดินนะครับบุกไปต่อฉานยูไนเต็ดลูกครึ่ง แบงคอกยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อไลออนซิตี้เซลเลอร์ครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ยะโฮดาลุนนะครับจะบุกไปต่อสเวเลียงลูกครึ่งนะครับ ฟุตบอลซีเกมหญิงนะครับซีเกมหญิงทีมชาติไทยครับ ก็เป็นต่ออินโดนีเซียสูงถึง4ลูกควบ4ลูกครึ่งนะครับ ในขณะที่ไทยแชมเปี้ยนชิพนะครับ แพร่ยูไนเต็ดเล่นในบ้านเป็นต่อราศีสไลยูไนเต็ดครึ่งลูกนะครับเกษตรศาสตร์ FC เล่นในบ้านเป็นต่อพัทยายูไนเต็ดปอปา บางกอก FC เล่นในบ้านเป็นต่อสงขลา FC ราคาเสมอนะครับ อันนี้ผมเอามาแคปไว้ข้างล่างครับเนื้อที่มันไม่พอนะโคปาเดเลสเปนนะครับ เอสปันยอนจะบุกไปต่ออเลติโกบาเลียเลสนะครับลูกครึ่ง ลาโยบาเยกาโนครับบุกไปต่อเรียวอาเวล่านะครับลูกครึ่ง ลาคอลุนยาบุกไปต่อซาบาเดนะครับปอปา เลกาเนสเล่นในบ้านนะครับเป็นต่ออัลบาเซเต้ปอปา ลาซิ่งซันตาแดนะครับบุกไปต่อ พอนเฟลาดิน่านะครับครึ่งลูก เซลตาบิโกจะบุกไปต่อเซนต์แอนดรูนะครับลูกครึ่ง เซบีย่านะครับบุกไปต่อเอสเตมาดูล่านะครับลูกครึ่ง บาเลนเซียบุกไปต่อคาทาเกนาครึ่งควบลูก เรียวซาลาโกซาเล่นในบ้านเป็นต่อบูโกส CF ราคาเสมอ แล้วก็เตเนริเฟ่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อกรานาดาปอป่านะครับ ก็เรียกได้ว่าค่ำคืนวันนี้นะครับบทวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเชื่อได้ว่าผมน่าจะอยู่ใน 3 คู่ ลีกหลักนะครับนั่นก็คือมีพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูเวสต์แฮม ซีรีบีอิตาลียูเวสตาเบียบาลีนะครับ แล้วก็ฮอลแลนด์2นะวิเทสเจอกับเดอะกราฟคัพนะครับ ส่วนโคปป้าอิตาเลียเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนะแต่จะพยายามให้มันได้ประมาณเนี้ย3 คู่ 5 คู่นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีแต่ว่า3คู่แรกอะมาแน่ <laughs> บทวิเคราะห์ตอนเย็นต่อค่ำเนี่ยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องนะครับส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันอยากจะช่วยเหลือกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะรายเดือนนะครับหรืออยากจะช่วยเป็นทิปเป็นเติบก็ว่าไปนะครับสามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนมูนะครับ TDET NAMOO นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในรอบค่ำครับช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ